ครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ผมวัดพระบ้านนะครับ วันนี้ เอ่อผมมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ พอดี วันนี้อาจจะ อาจจะมีพระบางรายการที่ ที่ปิดไปบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าผม ผมถ่ายไว้ ไว้ถ่ายคลิปไว้หลายหลายวันนะครับ แล้วก็ผมไม่มีเวลาวงไม่ไม่มีเวลาทำ ลงนะครับ แล้วก็พอดีมีพี่ๆเพื่อนๆก็ถามถามทักกันมานะครับ ผมก็เลย ก็เลยให้ดูแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆปิดไปกันบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมว่างเวลาไหนเดี๋ยวผมก็จะลงเวลานั้นเลยเนาะพี่ๆเนาะเผื่อพี่ๆจะได้ปิด ปิดกันทันแล้วก็ผมจะได้สะดวกด้วยบางทีช่วงช่วงนี้ผมยุ่งๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันองค์แรกเลยนะครับ เดี๋ยวเอาผ้ากล่องให้หมดก่อนนะครับ นี่นะครับ องค์แรกครับพี่ๆ องค์แรกเป็นเป็น เหรียญเม็ดแตงนะครับ หลวงปู่คำแสง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ หลวงปู่คำแสน ตอนนี้กำลังดังเลยนะครับ หลวงปู่คำแสนเป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับ เป็นเหรียญเม็ดแตงรุ่นแรกนะครับ พี่ๆนี่ครับเห็นไหมครับ สวยๆลึกๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาขยับไฟอันนี้มาใกล้ๆก่อน นี่ครับเป็นหลวงปู่คำแสนนะครับ เป็นเม็ดแตง เม็ดแตงรุ่นแรกหลวงปู่คำแสนนะครับ ผิวไฟได้สวยเลยนะครับ ดูนี่ นี่ครับ มาพร้อมได้ผูกข้อมือเลยนะครับ หลวงปู่คำแสนครับพี่ๆนี่นะครับ ได้มาชุดนี้เลยนะครับ นี่ครับ สองชิ้นนี่เอาสามร้อยห้าสิบนะครับ หลวงปู่คำแสน ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวด นี่ครับ เป็นรุ่นสกนะครับ เนื้อทองเหลือง เนื้อทองฝาบาทนะครับ ขัดทราย คราวที่แล้วผมได้มาสาม สามองค์นะครับ ก็หมดไปแล้วนี่ผมได้มาใหม่นะครับ นี่ครับ สวยนะครับ ขัดทรายตามพื้นจีวรนะครับ พื้นเป็นทรายนะครับ แต่ว่าขัด ขัดเงา ตามตัวหนังสือนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับเหรียญละห้าร้อยครับผมเหรียญนี้ ห้าร้อยบาทนะครับ พร้อมกล่อง วัดห้วยมงคลนะครับวันนี้ผมก็มีอีกนี่ครับวัดห้วยมงคล นี่ครับ อันนี้เป็นพิมพ์พระรอดนะครับ กับเป็นพิมพ์ใหญ่ สององค์คู่นี้เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับวันนี้ไป ไปช้าๆนิดนึงนะครับ นี่นะครับ พิมพ์ใหญ่นี่พิมพ์ใหญ่นี่เป็นรุ่นปาฏิหาริย์นะครับเนื้อว่าน นะครับ รุ่นปาฏิหาริย์ของพระอาจารย์ไพโรจน์นะครับ อันนี้เป็นรุ่น ปีสี่สี่นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อพิเศษนะครับพี่ๆเป็นเนื้อเป็นเนื้อว่านคุกลักนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อว่านคุกลัก สกจะเป็นสีเงินแบบนี้นะครับเนื้อว่านคุกลัก นี่ครับ เนื้อว่านคุกลักนี่โค้ดเขาจะตอกอยู่ที่มุมมุมด้านนี้นะครับ โค้ดตุ๊ตู่เขาจะตอกไว้ที่มุมด้านนี้นะครับ นี่ครับ ผมให้ดูนะครับ หน้าตายังสวยๆมากเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ องค์นี้ผมเช่ามาคู่กันนะครับผมก็เลย ขายคู่กันไปเลยนะครับ คู่นี้ผมเอา หนึ่งพัน บาทนะครับ พิมพ์พระรอดกับพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระรอดปีสี่สี่นะครับ พิมพ์ใหญ่ รุ่นปาฏิหาริย์น่าจะเป็นปี ห้ากว่าครับมันเป็นปี เป็นปีห้าหกหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับปีห้ากว่า รุ่นปาฏิหาริย์ ต่อไปเป็น เหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทวดนะครับ วันนี้ผมได้มาอีกเหรียญนึงนะครับใครที่พลาดเหรียญที่แล้วไปก็เหรียญนี้จะหย่อนหย่อนสวยกว่าเหรียญที่แล้วนิดนึงนะครับแต่ว่าพระก็ยังสวยน่ารักเลยนะครับนี่ครับ เม็ดแตงปีสองสองนะครับ เหรียญนี้ผมเอาสี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆนี่ครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับ ต่อไปเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ รุ่น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี รุ่นนี้เป็นรุ่นนิยมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เพราะว่าเป็นพิธีใหญ่นะครับ รุ่น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี นิยมกับพวกเพชรรุ่งโรจน์แล้วก็ หนึ่งร้อยแปด ปีอีกนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเกสรนะครับ เป็นพิมพ์จัมโบ้ นี่ครับ เป็นพิมพ์จัมโบ้เนื้อเกสรนะครับ ดูนิ้วนะครับ เอกลักษณ์ เอกลักษณ์ปิดตาพระหลวงปู่โต๊ะต้องนิ้วคมๆลึกๆเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อเกสรนะครับ เป็นหลังยันตรี เอาพันสองนะครับ หลวงปู่โต๊ะหลังยันตี หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ อีกองค์หนึ่งองค์นี้เป็นหลังยันดวงนะครับพี่ๆ องค์นี้สวยเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ ดูนิ้วมือนะครับ รุ่น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ไม่ได้ฝังตะกรุดนะครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นหลังยันดวงนะครับ เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่ากันนะครับพี่ๆ นี่ครับ ใครที่สั่งอะไรผมไว้พยายามทักมานะครับ เพราะว่า เพราะว่าผมไม่ ไม่ ไม่อยาก ส่ง ส่งไปให้ดูนะครับ เพราะว่าผมจำไม่ได้ด้วย แล้วก็บางทีสั่งไว้ก็ ตอนนี้อาจจะไม่พร้อมแล้วเพราะว่ากว่าผมจะหาพระได้มามันนานนะครับ ต้องขออภัยพี่ๆนะครับ นี่ครับ ต่อไปเป็น เป็นพระหลวงพ่อปานทรงครุฑนะครับ องค์นี้ออกที่วัดบางนมโคนะครับพี่ๆ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี่ครับ นี่ครับ ปีหนึ่งแปดจะ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ผงอุดเดิมๆนะครับพี่ๆ นี่ครับ องค์นี้ออกที่วัดบางนมโคนะครับ พิมพ์ครุฑ เอา ห้าร้อย บาทนะครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค ปีหนึ่งแปด ต่อไปเป็นเหรียญนั่งบัลลังก์นะครับ เป็นพิมพ์กระบี่สั้นมีปอกนะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์นิยมรองลงมาจากกระบี่ยาวซุ้มจุดนะครับแต่ว่าพื้นพื้นผิวนี่ขัดทรายเหมือนกันเลยนะครับนี่คล้ายๆลายทรายเหมือนกันเลยนะครับพี่ๆดูนะครับ สวยเหมือนกันเลยนะครับ ลายเครื่องทรง ลายเครื่องทรง มีเม็ดตามีเส้นผมเห็นเหมือนกันกับ พิมพ์กระบี่ยาวมีปอกนะครับ นี่ครับ เอาสองร้อยห้าสิบนะครับเหรียญนั่งบัลลังก์ เหรียญในหลวงนั่งบัลลังก์ ต่อไปเป็นพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์พระศกจุด ผิวยังขาวๆเลยนะครับด้านหน้า นี่ครับ แต่ว่าด้านหลังนี่พระลอยพระรอยใช้มาหน่อยนะครับ แล้วก็รอยแกะ จากเลี่ยมเดิมนะครับพระองค์นี้มีรอยเลี่ยมเดิมนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับมีรอยโดน มีรอยกรอบเดิมนะครับ สัมผัสด้านหลังเป็นเนื้อยุบลงไปแบบนี้นะครับเป็นพระดูง่ายเลยนะครับแบบนี้แล้วก็เนี่ยนี่ครับ ผมเห็นรอยแบบนี้นี่ผมแทบจะไม่ต้องส่องดูเลยนะครับเป็นพระแท้แน่นอนนะครับเป็นรอยโดนจากกรอบเดิมนะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์พระศกจุดนะครับ นี่ครับ มีขีดที่บ่านะครับ ใบหน้าก็ยังสวยๆนะครับนี่ นะครับ ค่อยๆดูกันไปนะครับ นี่ครับถือว่าสวยเลยนะครับ ข้างหลังข้างหลังเป็นรอยใช้นิดๆเองนะครับนี่ครับ องค์นี้ผมเอาเก้าร้อยห้าสิบเองนะครับ พระแล้วแต่ทุนบางทีเปิดถูกเปิดแพงพี่ๆเคยเช่าไปองค์ละพันร้อยก็ อย่าบ่นผมนะครับ องค์นี้เป็น เนื้อดินนะครับพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษ องค์นี้ องค์นี้หน้าตาก็ถือว่ายังยังสวยนะครับยังติด นี่ครับ นี่ครับพี่ๆ เห็นนะครับ ตรงหน้าอกมีลานๆนิดๆนะครับ นอกนั้นก็อย่าถือว่าสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่นะครับ องค์นี้ นี่ครับ องค์นี้เอา สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ อีกองค์หนึ่ง องค์นี้หน้าตาไม่ค่อยสวยนะครับ แล้วก็แขน แขนนี่โดนบิ่นไปนิดๆนะครับ นี่ครับ แขนนี่บิ่นนิดๆนะครับ หน้าตาก็ติดบี้บี้ไปหน่อยนะพี่ๆนะ นี่ครับ ช้ำๆนะครับ เอาไว้แฝนพุทธคุณได้ครับ ห้อยรถห้อยลา ให้เด็กๆห้อยได้ครับ ผมใช้พุทธคุณ พุทธคุณเหมือนองค์สวยนะครับ นี่ครับ เอาสามร้อยนะครับ พี่ๆองค์นี้ ถูกมากๆเลยครับ ต่อไปเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว นี่ครับ เหรียญรุ่นแรกนะครับ สภาพหน้ายังสวยๆเลยนะครับ สภาพใช้มาหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่สึกมากนะพี่ๆนะ ยันยังคมลึกๆอยู่เลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อกันรุ่นแรกนะครับ ปีศูนย์แปด เดี๋ยวผมส่องยันให้ดูนะครับ นี่ครับ พระคมๆเลยนะครับ พระอาจจะมีล้างมานิดๆนะครับ องค์นี้ นี่ครับ ยันคมๆลึกๆแบบนี้เลยนะครับ มีรอยต่อยันอย่างนี้นะพี่นะ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูหน้านะครับ เหรียญนี้มีสองบล็อกนะครับ บล็อกมีไฝกับบล็อกไม่มีไฝ เหรียญนี้เป็นบล็อกไม่มีไฝนะครับ ดูนะครับ คมชัดลึกนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนี่ ไม่ ไม่ต้องอธิบายก็คงจะทราบกันดีนะครับ เป็นศิษย์เอกหลวงพ่อเดิมเลยนะครับ ได้รับการถ่ายทอดวิชาจากหลวงพ่อเดิมโดยตรงเลยนะครับ หลวงพ่อกัน สภาพใช้มาหน่อยแบบนี้ผมเอาพันสองนะครับพี่ๆ หาไม่ง่ายนะครับ หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วรุ่นแรกนะครับ ผมเอาพันสองนะครับ ชิ้นสุดท้ายนี่เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับ นี่ครับ เป็นปี เป็นปีหกห้านี่แหละครับ อ่า ไม่ใช่สิครับ เป็นหกสี่ครับ หกสี่ ปีที่แล้วนะครับ ดูผิวเหรียญนะครับ นี่ หลวงปู่มหาศิลานะครับ วัดโพ ศรีสะอาดหลังท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยครับปีที่แล้วนี่ท้าวเวสสุวรรณนี่ได้รับความนิยมมากนะครับ นี่ครับ มีสองเหรียญนะครับ เหรียญสวยๆทั้งคู่เลยนะครับ ผมเอาเหรียญละสองร้อยห้าสิบนะครับ นี่ครับ เหรียญสวยทั้งคู่เลยนะครับ เหรียญละสองร้อยห้าสิบนะครับหรือว่าใครเอาสองเหรียญเลยผมเอาสี่ร้อยครับ ครับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ